สวัสดีครับตอนนี้นะครับที่ออฟฟิศของเราเนี่ยมันมีการถกเถียงกันอย่างมากเลยครับว่าอาหารกลางวันเนี่ยจะกินอะไรนะครับเราก็เลยต้องมีการสร้างการแข่งขันขึ้นมานะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมีความเห็นไม่ตรงกันนะครับว่าบอสอยากกินอะไร
พิซซ่าพี่
พิซซ่าต้ากินอะไร
หมูทะครับ
หมูกระทะทราย
อยากกิน KFC ค่ะ
อ่ะพี่เติ้ล
ชาบู
ชาบู เจ๋ง
ซูชิ
ซูชิส่วนพี่นุอาหารตามสั่ง <laughs> อยากกินผัดเผาหมูอ่ะ
คือทำไงก็ได้ไม่ให้มันชนะ
ใช่
ดังนั้นเราจะทำการแข่งขันกันนะครับคนที่ชนะถึงจะได้เลือกเมนูวันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวจะมีการแข่งขันกันฉีดปืนฉีดน้ำนี่นะครับฉีดปืนฉีดน้ำไปที่แก้ววันนี้นะครับพี่นุจะเจอกับพี่เติ้ลก่อนถ้าพี่เติ้ลชนะนะครับพี่เติ้ลจะไปรอ
ชาบูจะไปรออยู่
จะไปรอชิงเดี๋ยวพี่นุจะแข่งกับพี่เติ้ลทรายจะแข่งกับพี่หญิงแล้วก็ต้ากับบอส มาดูว่าอาหารกลางวันมื้อนี้ของออฟฟิศเราจะเป็นอะไรมาพร้อมไหมเติ้ล
ห้ามร่างกายโดนพวกนี้
ห้ามร่างกายนะครับนี่คือกติกานี่คือมันจะมีแก้วอยู่ตรงนี้แล้วก็ปืนฉีดน้ำให้เรายิงน้ำให้ดันแก้วเนี่ยไปเรื่อยๆที่ไปชนเสาก่อนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าน้ำหมดแก้วอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงนั้น
ห้ามเป่า
ห้ามเป่าห้ามโดนเชือกห้ามโดนแก้ว
ห้ามกับมือนี้ด้วย
ห้ามจะขี้โกงเลยนักหนา
เนี่ยไอ้นี่ก็ไม่เท่ากันแล้วเนี่ย
อะไรก็ยังไม่ได้เริ่มอ่ะเอาเนี่ยตรงเส้นเนี่ยเส้นเนี่ยกรรมการดูหน่อยเอานี่คนยิงมายืนนี่เลยครับ
เฮ้ยไม่ไกลจังอะ
ยืนตรงนี้
ระวัง
พี่เติ้ลนี่ปลอดภัยตลอดนะครับเนี่ยอย่าโดนเส้นดิ
ไม่โดนนี่
กรรมการดูนะถ้าใครโดนเส้นปรับแพ้เลยนะครับ
เอาแล้วนะคะ 1 2 3
เฮ้ยเผาหมูเผาหมูเผาหมู เฮ้ยอยู่ได้ไฟเลยเฮ้ยอันนี้มันโอ้โห เฮ้ยอันนี้มันมัดสูงเกิน
รออยู่นะ รอนะอยู่
เฮ้ยอันนี้ไม่ไหวเลยอ่ะ อันนี้มันไม่ไปเลยเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยช่วยไหมช่วยไหม
เฮ้ย ผัดกะเพราหมู
ไปกินวันอื่นไปกะเพราหมูอ่ะ
ผัดกะเพราหมู
เอาเล่นเครื่องด้วยเดี๋ยวเหมือนกระต่ายกระเต่า
ผัดกะเพราหมู
ส่งแรง
เฮ้ยไม่ถอยกลับมาไหมอ่ะ เฮ้ยมีเรื่องกลับมาไหม
ยอมให้พี่เติ้ลชนะไปพี่เติ้ลกินอะไรนะ
ชาบู
ชาบู ต่อไปนะครับรอบที่2นะครับทรายกับหญิงนะครับทรายกินอะไรนะ
KFC ค่ะ
KFC กับซูชิมาดูครับ
คู่นี้อะไรก็ได้จริง
ๆพร้อมแล้วนะครับ 3 2 1
เริ่มครับ
ไปแล้วครับโอ้โหอย่างเร็วเลยครับไปแล้วครับสีแดงสีแดงไปแล้วครับสีน้ำเงินยังอยู่สีเขียวยังอยู่สีเขียวอยู่สีแดงสีแดงไปแล้วครับโอ้โหไปอย่างรวดเร็วสี สีเขียวยังอยู่ยังอยู่ที่เดิมครับสีแดงสีแดงไปแล้วครับโอ้ใกล้แล้วครับโอ้โห สีเขียวสีเขียวยังอยู่โอ้ยเหนื่อยเว้ยเดี๋ยว
เอาละครับทรายนำมาแล้วนะครับผมตอนนี้พี่หญิงยังอยู่กลางสนามอยู่เลย
เฮ้ยอันนี้มันไม่ไปเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงครับยังไงครับยังไงครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
นะครับยังไงครับ
ไอ้เดียวครับเอาครับเอาแล้วครับ
เอาละครับ
อ่ะ
สายจะถึงแล้วนะครับสายถึงแล
ถือ้ว่าชนะแล้วครับ
ว โอ
โอเค้ สรุป KFC นะครับเข้าไปเจอกับชาบูนะครับรอบนี้นะครับระหว่างพิซซ่ากับ
ชาบู หมูกระทะ
หมูกระทะนะครับใครจะเข้ารอบนะครับอ่ะรอบนี้นะครับเนื่องจากว่าข้างนี้มันแพ้2ครั้งแล้วเป่ายิงฉุบก่อนว่าใครจะเลือกข้างไหนโอเค บอสเลือกข้างไหน
ข้างนี้ครับ
บอสเอาข้างนี้เลยนะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าทางนี้ใช้อีกจะเป็นที่ปืนแน่เลย
ไปยังครับ
เอาครับ
เอาห้ามโดนเชือกนะครับฟาวนะครับ
เดี๋ยวนับ โดนเชือกฟาวนะ
โดนเชือกโดนแก้วฟาวนะครับ
เดี๋ยวนับ1 ถึง 100แล้วเอาเลย
โอ้เยอะไป
3 พอ3พออ่ะ
1 2 3ไปครับไปครับเอาสีแดงสีแดงเอาอีกแล้วครับสีแดงเอาอีกแล้วครับเป็นที่ปืนหรือเปล่าอาจจะเป็นที่ปืนเร็วเดียวจบหรือเปล่าครับพิซซ่าพิซซ่าลูกเดียวจบแล้วครับโอ้ยสีฟ้าสีฟ้าไงครับโอ้ย
1 ไปครับโอ้ ไปที่ปืนจริง นำแล้วครับ นำแล้วครับ โอ้พิซซ่า พิซซ่า
หมูกระทะอยู่ที่เดิมครับกำลังก่อตั้งครับหมูกระทะครับตอนนี้พิซซ่าจะไปส่งครับโอ้ไม่ตรงนี้โอ้ยเอาละครับเอาละครับโอ้ยเดี๋ยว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 
อ่ะโทรเลยครับเดี๋ยวโทรสั่งพิซซ่าเลยครับ
ถึงแล้
ถึง
โอ้บอสชนะครับ
ว
โอ้โห หมูกระทะตกรอบไปนะครับ พิซซ่าชนะนะครับได้เข้ารอบไปนะครับโอเคครับตอนนี้เราได้ผู้เข้ารอบ3คนนะครับก็คือบอสพิซซ่าสาย
ลุย
KFC และเติ้ลชาบูนะครับรอบนี้นะฮะจะได้กินอะไรนะครับพี่นุชตัดสินแบบยุติธรรมเลยผู้หญิงเข้ารอบไปรอชิง
เอา
<laughs> ยุติธรรมสุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เติ้ลกับพี่บอสจะแข่งกัน
ยังไงได้กิน KFC ลองท้องก่อนแล้วแน่นอนตอนเนี้ย
ยุติธรรมไหมยุติธรรมไหม
ได้
ได้พี่
พี่เติ้ลกับบอสเป่ายิงฉุบกันใครชนะได้เลือกปืนแล้วก็ได้เลือกข้าง
ครับ เป่าย
เป่ายิ
งิฉุบ
งจบ
บอสเลือกครับปืนอันไหนบอส
ปืนนี้แล้วกันฮะ มันเป็นปืนประจำกายผมพี่
บอสเลือกข้าง
ครับข้างเดิมครับผม
เอานี้นะมาพิซซ่าจะได้กินหรือเปล่า
ครับ มา
เอานะ เฮ้ยขยับนิดนึงอ่ะ
ไม่ถึง
โอ้โห เหลื่อมล้ำนิดนึงอ่ะพร้อมนะ1 2 3ไปครับ
ไปครับ
โอ้โหสูสีมาก
โอ้ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วอ่ะ
สูสีมาก สูสีมากโอ้บอสนำห่างเลยครับ บอสนำห่างเลยครับตอนนี้ เต้นเร็วดิเต้นเร็วยังทันเต้นยังทัน
อ่ะ อ่ะ
เต้นยังทัน
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยตอนแรกมันไปเร็ววะ
โอเค เต้นมึงยังจะเล่นอีกเหรอแพ้แล้ว เต้นโอ้ อดกินนะครับ นี่ที่ชนะกูมาไม่มีประโยชน์อะไรเลยรอบชิงชนะเลิศนะครับก็เอาเฮ้ยอย่ายืนบังเขาดิแล้วตกรอบอ่ะ รอบชิงชนะเลิศระหว่างบอสกับทราย บอสพิซซ่าทราย KFC ครับวันนี้อาหารกลางวันจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับระหว่างบอสกับทรายนะครับพี่เติ้ลครับเป็นกรรมการหน่อยครับ
ครับในเมื่อการแข่งขันแล้วนะครับเราให้สิทธิ์กับผู้หญิงก่อนเพราะฉะนั้นเราให้น้องตาปืนแดงดีกว่า
เดี๋ยวเฮ้ยมันต้องปล่อยยิงฉุบไม่ใช่หรอ
เขาเป็นผู้หญิงให้เขาไปเถอะแล้วก็
ไม่ให้เขาเลือกดิ
นี่เดี๋ยวให้เลือกนี่ให้บอสเลือกอันเลยว่าเอาไหนให้เลือกเลยนี่เป็นไง
อ๋อ
ยุติธรรมสุดแล้ว
ว่าเอาฝั่งเดิมครับ
บอสเราฝั่งเดิม
ฟังเดิม
เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะได้กินพิซซ่าหรือ KFC เฮ้ย
เหลื่อมล้ำอ่ะ
ล้ำป่ะเติ้ล
ไม่ค่อยดีว่ะ
ล้ำเปล่าเหมือนคุณเข้าข้าง KFC นะ
พี่กดอะไรบอสเกลียดอะไรบอสก็ได้
อ่ะพร้อมไหมครับ นับ1 2 3
ไปแล้วครับโอ้สีแดงสีแดงสีแดงนำอยู่สีแดงนำแล้วครับโอ้โห KFC
ไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหดูสิ บอส ไอ้ บอสอย่า
เอา
บอสมึงต้องอ่อนให้ผู้หญิงดิ
พิซซ่า ตอนนี้พิซซ่ากำลังตั้งเตาอยู่ครับ
บอส
KFC ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับเกือบแล้วครับเกือบแล้วครับไปแล้วครับ
บอส บอส
บอสเฮ้ย
บอสทุกรอบมึงเก่งอ่ะบอส
อะไรวะ เกือบ ไปแล้วครับKFC จะถึงแล้วโอ้โหเนี่ยพอแข่งกับผู้หญิงก็เป็นอย่างเงี้ย
บอส
เฮ้ยมันไม่ไปเลยอะปืนนะ
โอ้โหบอสไม่ต้องเรียกแล้วแหละไม่ทันแล้วหรอก
จบ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
ไม่หวาน
ผู้หญิงชนะครับ ชนะแบบว่าพี่เติ้ลไม่ได้เข้าข้างเลยนะครับคือแบบว่าไม่มีการต่อยยิงฉุบเลือกปืนนะฮะ
ใช่ ไม่มี
เอาปืนดีให้เขาเลย โอเคนะสรุปว่าน้องทรายชนะนะครับวันนี้ออฟฟิศเรากิน KFC
เอาละครับการแข่งขันของเราก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ชนะได้แก่น้องทรายนะครับในการแข่งขันนี้นะครับแล้วก็ตามสัญญาครับอาหารกลางวันนะครับของเราก็จะเป็น KFC นี่ดูนะครับไม่ใช่ไก่กาลาเล่
ไม่เห็นมีน้ำที่พี่เติ้ลเลยวะ
นะ ทำไมใครไม่สั่งน้ำมาวะโอเคครับเดี๋ยวมื้อกลางวันของเราก็จะนี่แหละ KFC นะครับสำหรับวันนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยววันไหนที่เราจะแข่งอะไรกันอีกนะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันที่อาหารกลางวัน
รู้สึกภูมิใจไหมฮะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ
นี่นะครับคนจริงครับเราคนจริงอยู่แล้วเราทำจริงอยู่แล้วนะครับอ่ะมอบให้น้องสาย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอกินสักชิ้นสองชิ้นนะ
ให้เขากินหรือเรากินด้วย
เราขอกินเขาเราเนี่ยต้องขอเขากินนะเนี่ย มีอาหารของเขานะเนี่ย
หรอ
เอา